สำหรับคลิปนี้จะพามาดูงานคนผิวคล้ำนะครับผม หลายคนที่กำลังจะตัดสินใจสักงานสีนะ แต่ไม่ค่อยมั่นใจ เพราะว่าตัวเองผิวคล้ำก็ยังตัดสินใจไม่ได้ ก็ลองมาดูคลิปนี้กันนะครับสำหรับงานนี้ลูกค้ามีเส้นมาอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ลงสีกับผมได้ถึง 3 รอบแล้ว ลูกค้าเป็นคนผิวคล้ำค่อนข้างมากประมาณหนึ่งครับ เป็นผิวคล้ำจากกรรมพันธุ์และอาจจะแบบการใช้ชีวิตด้วยนะครับ แต่ในคลิปนี้อาจจะดูคล้ำไม่มากเพราะว่าก็จะมีไฟส่องอยู่ตลอดเวลาด้วยครับ แต่ผิวของลูกค้าคนนี้ถือว่าเป็นผิวที่ดีเลยนะครับ อาจจะเป็นเพราะการดูแลตัวเองรวมกับการใช้ชีวิตด้วยนะครับทำให้แผลลอกมาดีมาก ไม่ค่อยเป็นแผลเลย แล้วก็สีติดดีทุกจุดนะครับ จะเห็นได้ว่าถึงจะไม่สดสวยเหมือนคนผิวขาว แต่เม็ดสีที่ติดเข้าไปก็ถือว่าติดแน่นทุกจุดนะครับ สามารถใช้สีอ่อนได้ สีที่ลอกออกมาถือว่าแน่นและสวยกว่าคนผิวขาวหลายคนด้วยครับ ก็ไม่ได้เกิดจากแค่การดูแลรอยสักแค่หลังสักเท่านั้นนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะความชุ่มชื้นหรือวิตามินต่างๆที่ทำให้ผิวของลูกค้าหลายๆท่านสักออกมาแล้วดูสวยสดแน่นลอกดีกว่าหลายคนนะครับ ยังไงก็ขอใช้คลิปนี้เป็นการร่วมการตัดสินใจสำหรับคนที่ผิวคล้ำและอยากจะมีงานสีที่ตัวนะครับสำหรับผมจะแนะนำลูกค้าทุกคนว่าชอบแบบไหน ต่อให้ลูกค้าจะผิวคล้ำมากแค่ไหน แต่ถ้าชอบงานสีสักขาวดำไปก็ไม่มีความสุขครับ หากใครสนใจอยากได้ผลงานจากผมก็สามารถทักข้อความเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ครับ หลักๆผมจะคิดราคาเป็นรอบรอบละประมาณ 4-5,000 บาท จะใช้เวลาทำงานประมาณบ่ายโมงถึง1ทุ่มนะครับ แต่จะนัดเวลาเที่ยงตรง ตอนนี้สำหรับลูกค้าใหม่จองคิวเข้ามาก็จะรอคิวประมาณ 1-2 เดือนครับ